สวัสดีครับ มาดู Forza 300 ปี 2016 นะครับ คันนี้สวยมากๆเลย มีรอยบ้างนะครับ ตามสภาพรถมือสองนะ แต่แต่งมาเท่มากเลย แต่งแนว touring มานะครับ เนี่ยครับ มี กันนี่นะครับ กันล้มหน้ามีไฟมาด้วยนะครับ ไฟแยก มีระบบแยกมานี่นะครับ แยก ก็คันนี้ท่อแต่งนะแต่เป็นท่อเดิมแต่ผ่ามานะ แต่ว่าเดินคอดีๆเลยนะ เนี่ยครับ เดินคอมา เดินคอเลสด้วยแต่ก็ดังดีนะ แล้วก็มี กล่องหลังด้วยนะครับ ทะเบียนสวยนะ 5549 ดูรอบคันก่อน จะชี้ตำหนิให้ดูนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้อก็ทำสีทองมานะ นี่ก็ตรงนี้นะ เห็นนะนิดนึง ฝั่งล่างไม่โดนนะครับ มีรอยนิดหน่อยข้างล่าง แต่ว่ารถโดยรวมสวยมากนะ สีน้ำเงิน ปี 2016 เขาเล่นกันนะตัวนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มีรอยนะครับ นิดหน่อย ตรงนี้ครับ ล่างนิดนึง ล้อสีทองด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ไมล์ก็ประมาณ 65,000 นะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องดีนะ ไม่ดังไม่ควัน ดีจริงๆเครื่องอันนี้ เครื่องรถคันนี้ดีมาก ไม่ดังไม่ควัน เครื่องเดิม แห้งๆไม่ดังไม่ควัน เล่มก็ปี 16 นะครับ นี่ส่งเจ้าของนะ เอกสารครบโอนปี 16 เช็คมาแล้วภาษีไม่ 68 ก็ 69 นะ แต่ในนี้มันยังไม่ได้อัพ แต่ผมหาภาษีไม่เจอ บุ๊กครบสวิตครบอยู่นี่ครับ เครื่องดีนะเงียบๆไม่ดังไม่ควันด้วยคันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เปิดไฟได้ปิดไฟได้นะครับ มีตัวเปิดไฟปิดไฟอยู่นี้ มันเปิดปิดได้ ผมก็ไม่ได้เล่นนะเล่นไม่เป็น แห้งไม่ดังไม่ควัน หล่อเลยคันนี้ ใจสอบถามได้นะครับ ซื้อไปใช้งานได้คุ้มๆ หล่อมาก โอเคครับ วันนี้ก็ รีวิวแค่นี้นะครับ สอบถามได้เลยเบียร์ออโต้ไบค์นะครับ